สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมกันทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกมใหม่นะคะ ทุกคนมันก็ไม่ใช่เกมใหม่นะคะ ทุกคนนะแต่ว่ามันอยู่กันในค่าย พี จี นะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่ายังไม่เคยเล่นเลยนะ ก็เลยอยากจะลองเล่นดูวันนี้นะ ว่ามันเป็นยังไงก็จัดเครดิตกันเข้ามาที่ ห้าพัน บาทค่ะทุกคนนะวันนี้มา ห้าพัน โอเคขอเล่น bet ร้อยหนึ่งเลยแล้วกันเนาะไป ยังไง เออ เอ้ย วายสองตัว เอ้ย ก็ยังเป็นงงๆอยู่นะ <laughs> ลายมัน เฮ้ย อะไร ก็ยังงงอยู่ทุกคน อ่ะ ไปต่ออีกสักนิดก่อน ยังไง อึบ อึบ อือหือ ยังไง อ๋อ อ๋อ นี่ก็คือยังงงอยู่ <laughs> โอเค ยังไง มันไหลยังไงเนี่ย ไม่ได้ดูลงดูลายเกมเลยทุกคน ที่จะเข้ามาเล่นก็เข้ามาเลยนะ อุ้ย เอาห้าสิบรอบเลยแล้วกันปะ เข้ามาแบบมั่วๆเลยนะเนี่ย โอ้โห เบ็ดร้อยหนึ่งด้วย อ๋อ เนี่ยตัวคูณ โอ้ยมันสะสมตัวคูณด้วย เออ อึ๊บ ยังไหลอยู่ทุกคน ยังไหลอยู่นะ คูณสาม ไหลไหม โอเค ยังได้อยู่ คูณสี่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย มีแววว่าจะดีนะเนี่ย คูณห้าแล้ว เฮ้ย ทุกคน คูณหก คูณเจ็ด โอ้โห คูณเจ็ดแล้วนะ อือหือ วาย ไอตัวสีทองนี่น่าจะแพงปะเนี่ย ตัวเนี้ย อือหือ วายเต็ม โอ้โห ทุกคน สุดมาก โอ้โห วายเต็มหน้าไปเลยดิ คูณสิบเอ็ดแล้วด้วย เออ ยังไง ยังไหลนะ เออ โอ้โห ไหลนอกโคตรดีทุกคน scatter ยังไม่มานะคะเนี่ย โอ้โห ยังไหล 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 ยังไปได้ โอ้โห สุดมาก โอ้โห ขอเลิกนะคะทุกคนนะ โอ้ เดี๋ยวค่อยจะมา ลองใหม่อีกรอบนะคะทุกคน มันก็ยังเป็นงงๆอยู่นะ เออ เจ็ดพันนู่นแน่ เป็นไงเล่า โอเคค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะ สวัสดีค่ะ